ใกล้เวลาเข้าไปทุกทีแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตซีซั่น 2 ของตัวเกม AFK Journey ในวันนี้ครับผมมีอีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจจะมาแนะนำกับเพื่อนๆนะครับซึ่งบอกเลยครับว่าระบบเนี้ยเป็นระบบที่จะช่วยเพิ่มในส่วนของศักยภาพของตัวละครให้กับเพื่อนๆเนี่ยเก่งมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญครับแต่ละตัวละครที่ได้เพิ่มในส่วนความสามารถตรงนี้ครับจะทำให้ทำ damage ได้แรงยิ่งขึ้นต่อให้คุณจะปลดระดับไม่ได้สูงมากแต่บอกเลยครับว่าเป็นตัวแบกทีมได้โคตรดีระบบนี้คืออะไรถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไปด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม AFK Journey กันอีกเช่นเคยกันนะครับในวันนี้ครับผมมีอีกหนึ่งระบบจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับซึ่งระบบนี้ครับจะทำการปลดก็ต่อเมื่อเพื่อนๆเนี่ยทำการไต่ในส่วนของ AFK State ไปจนถึง 180 กันก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นสายฟรีหรือว่าสายเติมครับเงื่อนไขแรกครับเพื่อนๆจะต้องไต่ในส่วนของ AFK State ไปเกิน 180 หลังจากที่เพื่อนผ่าน 180 ได้แล้วนะครับมันจะมีระบบที่มีชื่อว่าเครื่องรางเวทไว้ทุกคนซึ่งในส่วนของระบบเครื่องรางเวทนะครับมันจะเป็นด่านให้เราลงนะครับชื่อเรียกว่าบททดสอบของดูราซึ่งในส่วนนี้ครับสำหรับบททดสอบของดูราครับมันจะมีอัตราในการลงแต่ละระดับนะครับโดยในส่วนนี้ครับจะทำการปลดในแต่ละวันแต่ละเผ่าแตกต่างกันหลักๆแล้วนะครับจันทร์จะมีในส่วนของจอมเวทและก็ธนูพุธนะครับจะมีในส่วนของนักรบและก็ rogue นะครับแล้วก็ศุกร์นะครับจะเป็น tank กับ support นั่นเองซึ่งในการลงพวกนี้ครับมันก็จะมีชั้นและด่านต่างๆให้เราลงขึ้นไปเรื่อยๆเนาะสำหรับการผ่านครั้งแรกเนี่ยเพื่อนๆจะผ่านได้แบบฟรีเนาะส่วนใครที่จะลงซ้ำครับมันจะมีจำนวนรอบในการจำกัดในการลงนะครับหรือว่าโทเค็นดูรานะครับให้เราลงซ้ำในจุดนั้นนะครับเพื่อรับของรางวัลเพิ่มเติมหรือจะเรียกง่ายๆครับว่านั่นก็คือในส่วนของการกวาดล้างนั่นเองและในส่วนนี้ครับยิ่งเราผ่านครั้งแรกครับเราจะมีของรางวัลที่มีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ drop นะครับต้องบอกก่อนว่ายิ่งระดับสูงขึ้นครับเครื่องรางเวทมนต์ที่เราจะได้รับกลับมาเนี่ยก็จะอยู่ในระดับที่สูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับและที่สำคัญครับเวลาเราลงแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีทีมที่เราจะต้องเจอในส่วนนี้ครับสามารถ auto ได้แล้วก็สามารถดูทีมทางบ้านของคนที่ผ่านได้เช่นเดียวกันครับสามารถคัดลอกทีมของคนที่ผ่านแล้วก็กดต่อสู้ไปได้เลยนะครับเมื่อเราผ่านครับเราก็จะได้รับของรางวัลกลับมาในส่วนของเครื่องรางเวทนั่นเองแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยเวลาเราผ่านแต่ละครั้งครับของที่ได้รับกลับมาเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่ได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ก็แล้วแต่ว่าจะออกของตัวละครอะไรและนอกจากนี้ครับทุกครั้งที่เราได้ทำการลงไว้นะครับเพื่อนๆคือเราจะมีตัวละครแนะนำที่ตัวเกมแนะนำในส่วนของระบบนะครับอันนี้ก็จะเป็นของใหม่ที่เราได้รับกลับมาเนาะสำหรับระบบที่ตัวเกมแนะนำครับอันนี้จะเป็นในส่วนของฮีโร่แนะนำสำหรับในส่วนของฮีโร่แนะนำครับจะเป็นฮีโร่นะครับที่จะได้รับในส่วนของ effect buff เพิ่มขึ้นในส่วนของ effect buff นะครับว่าจะเป็นในส่วนของการ boost ค่าพลังนะครับให้ทำการโจมตีได้แรงขึ้นในส่วนนี้ครับแนะนำได้เลยว่าเวลาเจอในส่วนของชั้นอะไรก็ตามครับ พยายามใช้ฮีโร่ที่เป็นการแนะนำนะจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเคลียร์ด่านเหล่านั้นได้ง่าย และก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถลงได้นะครับ แล้วก็แนะนำว่าควรลงไปอย่างมาก หลักๆ เลยควรทำระดับให้มันสูงขึ้น เมื่อระดับสูงขึ้นครับ มันจะส่งผลต่อเครื่องรางเวทกับตัวละครที่เราจะเอาไปใช้นะครับสำหรับเครื่องรางเวทที่เราจะเอาไปใช้สำหรับตัวละครครับหลักๆเลยนะครับในส่วนของเครื่องรางเนี่ยเขาจะมีในส่วนของ status ของเครื่องรางอยู่แล้วนะครับเครื่องรางแต่ละชิ้นครับจะให้ในส่วนของค่า SP Attack Def กายภาพ Def เวทต้าน Critical และก็ในส่วนของเซตที่เราสามารถใส่ที่สูงขึ้นครับก็จะมีในส่วนของได้รับพลังงานเมื่อโดนโจมตีความแข็งแกร่งสุดยอด ซึ่งในแต่ละจุดเนี้ยครับมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆใส่ในส่วนของระดับอะไร ยิ่งระดับยิ่งสูงขึ้นครับก็จะได้รับในส่วนของ status ในส่วนนั้นเพิ่มมากขึ้น และนอกจากนี้ครับตัวเกมก็จะมีในส่วนของเซตแนะนำสำหรับตัวละครที่เป็นประเภท tank ประเภท damage แล้วก็ประเภท support นั่นเอง อันนี้ก็จะมีในส่วนของเซต damage ก็มีนะ เพิ่ม Attack นะครับพลัง skill อันนี้ Attack Critical นะครับโอ้โห crit 40%แต่ในส่วนของดันลิงนะครับเป็นแท้งระบบก็แนะนำในส่วนของแบบความถึกนะครับยืนในสนามได้นานขึ้น อันนี้ในกรณีที่เราใส่ 3 ชิ้น ก็จะได้รับเอฟเฟกต์เซตแบบนี้ใช่ไหมครับ และนอกจากนี้ครับเวลาเราใส่ครบแล้วนะครับมันจะได้รับในส่วนของโบนัสเซตนั่นเอง ในส่วนของโบนัสเซตนะครับมันก็จะเป็นในส่วนของระดับเซตที่เราใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นระดับชั้นยอด มหากาพย์ตำนาน และก็เทพนิยาย เวลาเราใส่ 3 ชิ้นครับเราจะได้รับโบนัสเซตในส่วนนี้ ก็เอาง่ายๆครับอันนี้ก็จะเป็นระดับต่างๆ ที่เราจะได้รับนะครับซึ่งแต่ละชิ้นครับมันจะให้ status ที่เหมือนกันแต่เปอร์เซ็นต์ที่จะได้มากขึ้นขึ้นอยู่กับระดับที่เพื่อนๆใส่นะครับซึ่งแต่ละตัวละครครับเนี่ยจะเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้เราสามารถทำ damage ได้แรงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนใหญ่แล้วนะครับระดับเทพนิยายเทพนิยาย plus แล้วก็เลิศเลยเนี่ยจะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆครับเพราะว่าจะได้ส่งการเพิ่ม def กายภาพ def เวทนะครับเพิ่มขึ้น 24%นะครับแล้วก็เป็นในจุดหนึ่งที่ค่อนข้างดี และนอกจากนี้ครับ นอกจากเครื่องรางเวทที่เราสามารถ drop ได้แล้วนะครับ เรายังสามารถซื้อในร้านค้าได้นะครับผม แต่ในส่วนของร้านค้าครับ ก็จะมีในส่วนของข้อจำกัดในการซื้อคือว่าเพื่อนๆจะต้องทำภารกิจให้ตรงตามที่เขาต้องการก่อน เช่นแบบว่าเคลียร์ชั้นที่ 16 นะครับ เคลียร์ชั้นที่ 26 ของสายอะไรนะครับ เราก็สามารถมาซื้อได้ อันนี้ก็ชั้น 9 ของสายแท้งนะครับ อันนี้ชั้น 16 ของสายแท้ง 26 ของแท้ง อันนี้ 9 ของ support ก็ไล่เรียงไปแบบนี้เรื่อยๆครับ แล้วก็จะสังเกตว่ามันจะมีภาพตัวละครนะครับ ก็คือจะเป็นของตัวละครตัวนั้นเลยที่เราสามารถนำมาใช้ได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าระดับที่เราผ่านไปเนี่ยขึ้นอยู่ระดับอะไรนั่นเองนะครับ และเราจะเลือกใช้ยังไงให้เหมาะสมที่สุดนะครับ หลักๆ เลยในการเลือกใช้นะครับ แต่ละตัวละครจะมี status คล้ายคลึงกันนะครับ ก็จะแยกหมวดหมู่เป็นแบบตัว tank ตัว damage แล้วก็ตัว support นั่นเอง ก็เอาง่ายๆครับ เวลาเราจะเลือกใช้ครับ ให้คุณไปในส่วนของโบนัสเซตนะครับ แล้วก็คลิกลงไปครับ แล้วก็ดูในส่วนของศักยภาพความสามารถเนาะ เดี๋ยวเราขอดูตัวที่มองเห็นชัดๆหน่อยละกันครับ อ่ะ เช่นตัวนี้นะครับสำหรับมิโร มิราเอลนะฮะก็ในส่วนของโบนัสเซตนะครับเวลาเราใส่ครบนะครับก็คือว่าเขาจะทำการฟื้นคืนพลังงาน 30 หน่วยต่อวินาทีในการต่อสู้ พร้อมมอบในส่วนของโบนัส damage นะครับ 25%และเพิ่มพลังงานในการฟื้นฟูเนี่ย 40 หน่วยเป็นระยะเวลา 8 วินาทีหลังจากร่ายท่าไม้ตาย อันนี้ก็จะมีในส่วนของข้อมูลในการจัด tier นะครับว่าเนี่ยเซตพวกนี้เหมาะสำหรับตัวละครอะไรส่วนใหญ่แล้วเซตพวกนี้จะคล้ายคลึงกันนะครับมันจะเป็นคล้ายๆคลึงกันในส่วนของโบนัสเซตมันจะแตกต่างตรงในส่วนนี้นะครับผมนั่นคือในส่วนของเครื่องรางเวทและในส่วนนี้ครับก็จะแนะนำว่าใส่ตามที่ระบบแนะนำไปก่อนได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าในส่วนนี้เวลาเราใส่ไปเนี่ยเราจะได้รับในส่วนของ Attack เพิ่มขึ้นแล้วก็ความไวนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของความแข็งแกร่งซึ่งมันอาจจะไม่เหมาะสำหรับเรานะครับเพราะว่าตัวละครที่เราใช้เนี่ยเป็นตัวละครประเภท damage นั่นเองนะครับตัวละครอื่นๆก็มีเช่นเดียวกันครับเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของตัวละครยอดฮิตกันหน่อยละกันครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวนี้นะฮะมาใหม่นะครับสำหรับนารานะครับคือความสามารถเขาไม่สามารถดึงข้ามกำแพงได้ก็จริงครับแต่ความสามารถอื่นๆก็ยังคงดีอยู่นะส่วนโบนัสเซตนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะเน้นในส่วนของ damage เนาะแล้วก็เอฟเฟกต์ที่เขาใช้ครับก็จะเป็นในส่วนของการประหารนะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งสุดยอดอันนี้ก็จะบอกสำหรับตัวละครของเขานะครับก็คือแบบเวลาฆ่าได้ก็จะทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับสำหรับโบนัสเซตของตัวละครนาราและนอกจากนาราครับมีตัวละครอะไรอีกบ้างนะครับไปดูตัวละครที่ได้รับความนิยมกันหน่อยละกันนะครับ นี่ไงผมนึกออกแล้วไปหาพระแม่สกาลิต้ากันหน่อยละกันนะครับสำหรับพระแม่สกาลิต้านะครับเวลาเราใส่ full set นะครับก็แนะนำเป็นในส่วนของการรักษาและก็ความไวต่อให้เขาอยู่ในสายของนักรบนะครับแต่เขาก็จะมีความสามารถในการจ่ายโล่ให้กับตัวหน้านะครับอันนี้เพื่อนๆก็สามารถ adapt ได้นะจริงๆแบบไม่ต้องตามที่ระบบแนะนำก็ได้สำหรับใครที่แบบอยากจะลองมันใหม่ดูลองแบบเซตประหารเซตถึกนะครับเซต damage ก็ลองดูกันได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบแนะนำเนาะ ส่วนโบนัสเซตนะครับหรือว่าเอฟเฟกนะครับที่ full set นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่ม damage เพิ่มขึ้น 1.5% และเพิ่ม def กายภาพ def เวทเนี่ย 5%เป็นระยะเวลา 3 วินาที ที่ฮีโร่คงอยู่การต่อสู้ครับ แล้วก็จะเพิ่ม damage ขึ้นอีก 9%เพิ่ม def อีก 30%เมื่อช่วยเหลือและเอาชนะศัตรูที่ไม่ได้ถูกเรียกออกมานะครับ อันนี้ก็เป็น buff ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะ เพราะว่าทำ damage ด้วยนะครับ เพิ่มกายภาพ เพิ่มเวทอะไรเงี้ย แล้วก็ เพิ่ม damage นะครับ ยิ่งถึกนะครับ แล้วก็โบนัสก็ยิ่งดีนะครับ ก็จัดว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ นำไปใช้งานได้ค่อนข้างดี ซึ่งในส่วนนี้ครับ เดี๋ยวระบบอัปเดตมาอีกทีครับ เพื่อนๆสามารถมาจัดโบนัสเซตตามตรงจุดนี้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ลองดูได้ว่าเพื่อนๆจะจัดเซตในรูปแบบอะไรนะครับ ในส่วนของการจัดเซตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็สามารถไปหาเพิ่มเติมในส่วนของข้อมูล เดี๋ยวผมจะทำข้อมูลเป็นแบบตารางให้ละกันครับว่าแต่ละตัวละครเนี่ยใส่เซตอะไรแล้วก็รูปแบบเป็นแบบไหนนะครับ ก็สามารถดูตรงจุดนี้เพิ่มเติมกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับสำหรับระบบใหม่ที่จะมีการอัปเดตเข้ามาภายในตัวเกม AFK Journey ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ